อะไรว่ามา นิดมีอะไรไหม
ก็
เมื่อวานตัวอย่างชัดแล้วนะ
<coughs> ใช่ ก็ได้ส่ง เมื่อวานนะคะก็สุดท้ายก็ตัวจิตมันต้องอยู่ที่อิ่มเอิบเบิกบานตัวทานที่เมตตาที่ฉ่ำนะคะก็มันถึงได้ถอยได้ <chuckles> ค่ะ
ดังหน่อย ใช่ ต้องอยู่กับปัจจุบัน
ใช่
และอยู่กับตัวเอง
ใช่
ไม่ใช่ออกไป เที่ยวอยู่นอกจักรวาล
ค่ะ
นะถ้าจิตนั่งเหม่ออะไรด้วยไปพวกนี้
อืม
เนี่ยก็เตรียมกับชาติมาเกิด
อืม
<laughs> จิตต้องหมุนอยู่กับปัจจุบันนะ อยู่กับปัจจุบันอยู่กับตัวเอง แล้วก็พออยู่กับตัวเองก็จะเห็นอัตตาตัวตน อัตตาของเราเอง เห็นอัตตาของเราเองเป็นตัวที่ทำให้เกิดทุกข์ เนี่ยอย่างเงี้ยคือปัญญามันออกแล้ว ไม่งั้นจิตเราทุกคนนั่งปั๊บเหม่อ คือออกไปแล้ว ออกไปหาอะไร
ก็ทำ
โลกธรรม <laughs> ออกไปหากิน ออกไปหากินไปเอาโลกธรรม เนี่ยธรรมชาติของจิตมันเป็นแบบนี้ เผลอไม่ได้เผลอเป็นออก ไปไหนออกไปเอาโลกธรรม ออกไปเอาดีใส่ตัวชั่วให้คนอื่น เป็นเรื่องปกติเลยเป็นมันอย่างเงี้ย
เรื่องจริงล้วน
เนี่ยธรรมชาติเป็นแบบเนี้ย รู้เท่าทันมันเอามันจะออกไปไหน นะเมื่อเราเท่าทันมัน เราก็จะกระตุกมันไว้ ตุกมันไว้ก็พอเราเท่าทันมัน มันจะออกไปก็ได้ไงมันไปด้วยความอยาก
อืมอืม
เห็นไหม
ไป
จะลดความอยากลงมาสักหน่อยมันก็เข้ามาแล้ว มันจะไปด้วยความไม่อยาก ก็ลดความไม่อยากลงมาสักหน่อย
อืม
ทั้งอยากและไม่อยาก ลดเข้ามามันก็เข้าสู่ใจเจ้าของ เห็นอย่างเงี้ย เมื่อเห็นอย่างนี้แล้ว ก็ไม่รู้จะสอนอะไรแล้วจะสอนให้คนที่ไม่เห็นยังเซ่อซ่าอยู่ <laughs> อ้าปากก็รู้แล้วออกไปข้างนอกหรืออยู่ข้างใน นะก็เราก็ขอเอาไว้ดักเพื่อน ว่าอ้าปากมันเพื่อนอ้าปากปั๊บมึงออกแล้ว <laughs> เนี่ยดักกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะคุ้นชิน เนี่ยสังเกตเวลาเราจะพูดคุยอะไรก็ตาม เรื่องอะไรก็ได้สารพัดเรื่องอะ พอคุยปั๊บ จิตอยู่ข้างในหรือข้างนอกอะ คนฟังรู้เลย พอปุ๊บอ้าวมึงออกข้างนอกแล้ว แล้วเราก็อย่าไปให้ท้ายมันมึงออกข้างนอกแล้วกูไม่ฟังมึงนะมึงออกนอกแล้ว ก็ต้องเอาอย่างนี้ แต่ถ้า มันเข้าข้างในก็จะเห็นว่า ทั้งความอยากและไม่อยากมันถอยหลัง พอถอยหลังปั๊บมันเข้าข้างใน อันนี้ก็ต้องมีบทเรียนของทุกคน ทุกคนก็ ยิ่งพยายามตั้งใจอยู่ข้างในยิ่งไม่เข้า <laughs> ต้องให้มันอยู่ข้างในเองด้วยความเมตดีใจมีเมตตา มีความอิ่มเอิบเบิกบานอยู่ตลอด แล้วมันเข้าข้างในเอง ไม่เชื่อก็ลองสังเกตใจเราทุกคนใจดูใจตัวเอง อยากจะให้มันเข้า อยากจะมันไม่เข้า พอมันอยากจะอะไรอะถอยหลังกลับมานิดนึง หลักแค่นั้นเอง มึงอยากจะเอาดีก็ถอยหลังมาไม่เอาดี <laughs> ไม่อยากอะไรก็ถอยหลังมานิดนึง แล้วเราก็ดูสิ ทั้งอยากและไม่อยากต้องถอยหลังหมด พอถอยหลังมา มันก็มาอยู่ที่ใจ ไม่ออกข้างนอก ก็สังเกตใจเราเอง ถ้ามันยัง เมามันกับสารพัดเรื่อง ทั้งๆที่เรื่องนั้นเป็นธรรม แต่ถ้าเราเมามันกับเรื่องเหล่านั้น จิตมันพาเราออกข้างนอกเลยไม่รู้ตัวเลย แต่ถ้า เราเห็นแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างนี้ มันถอยหลังเลย อย่างนี้ใช่ แต่ถ้าเรายังเมามันว่าไอ้นู่นไปเกี่ยวกับไอ้นี่นี่เกี่ยวไอ้นู่นยังตามเกี่ยวอยู่ เราถูกหลอก นะก็สังเกตเรา คือตอนนี้ต้องสังเกตตัวเองว่าเราถูกหลอกไหมแต่ละวันทั้งวันเนี่ย การสอนก็สอนได้แค่นี้ การปฏิบัติแต่ละคนต้องทำเอา ว่าถูกหลอกหรือไม่ถูกหลอกเจ้าของต้องรู้ตามเอง ถ้ารู้ไม่ทันก็จะแบบนี้เราพูดถึงใครก็ตาม ยังมีประโยคสองประโยคสามของคนคนนั้นอีก ถูกหลอกแล้ว ไอ้คนนี้ทำอย่างนั้นเพราะมันมีญาติอย่างนั้นไปนู่นแล้วนี่ถูกหลอกออกไปแล้ว ถ้าถูกหลอกไปแล้ว นะเราก็จะโง่แล้ว ออกไปปรุงกับกิเลส ถ้าถูกหลอกนี้ก็ถอยหลังความอยากที่อยากจะรู้ ไอ้ที่มันไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น หรือไม่ก็ ไปด้วยความ อยาก เอาความที่เรารู้นะมาขยายต่อ
อืม ไม่บอกค่ะ
<laughs> ไม่ต้องความรู้ที่เรารู้มานะมันเป็นโลกไม่ต้องเอามา อย่าเห็นความสำคัญกับสิ่งที่เรารู้ เรารู้นะรู้โลก ถ้าเรารู้ธรรม มันจะเงียบ มันจะไม่มี
ตัวออก
มันไม่มีตัวกระหายที่อยากจะออกหรอก แต่ถ้ามีกระหายอยากจะออกอยากจะบอกคนนู้นคนนี้ นั่นโลก นั่นแหละ กิเลสทั้งหมด นะให้สังเกตเอา คือถ้าพอเข้าสู่ธรรมแล้วมันจะเงียบ เงียบแต่ไม่ใช่อึดอัด เงียบแต่ข้างในมีความผุดพอง มีเมตตาอัปปมาณยาอยู่ข้างใน มีความเห็นอกเห็นใจชาวบ้านเขาตลอด แต่ไม่ทำอะไรไม่ได้ มันก็จะมีแต่ความเงียบ เงียบ แต่คนที่เงียบนั้นไม่ใช่ขรึม แต่เงียบแล้วมีรอยยิ้ม สังเกตดู ยิ้มแบบให้กำลังใจ คนที่มาผัสสะรอบด้าน ไม่มีแววของความเป็นศัตรูเลย แต่ไม่พูดต่อ เงียบ แบบให้กำลังใจ นะสังเกตตรงนี้ แต่ยังพูดต่อวิจารณ์แบบเห็นใจอะแต่วิจารณ์ยังไม่ใช่ กำลังจะเอาตัวเองเข้าไปเปรียบเทียบ ว่าอยู่เหนือกว่า
นิดหน่อยเอง
นิดหน่อยมันก็เอา
ละเอียดมาก อืม
เนื้อมุมมองเนี่ยแค่เนี้ย นิดหน่อยมันก็เอา
เอาหมดเลย
เราก็จะรู้ว่าอ๋อนี่ใจเขายังเข้าไม่ถึง ถ้าเข้าถึงก็ไม่พูดมีแต่รอยยิ้ม รอยยิ้มในแววตายิ้มนั้นให้กำลังใจ แต่ไม่พูด แล้วถ้าพูดหมายความว่า เรากำลัง วางตัวเหนือเขา <laughs> เนี่ยก็ทำมาอย่างเงี้ย แล้วมันจะมีเรื่องไหมล่ะ ในสังคมก็จะไม่มีเรื่องพบปะมันก็ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ ไอ้เสียงคำพูดอะไรต่ออะไรมันก็ไม่ไปแดกไปดัน เสียงที่บางทีไปชมเนี่ย แต่ชมแล้วมันหางเสียงมันแดกดัน <laughs> ยังวางตัวอยู่เหนือ เนี่ยไม่เอาอย่างเงี้ย นะ ถ้าดูให้มันชัด มีรอยยิ้มให้กำลังใจเหมือนกับเราเดินมาถึงเป้าหมายแล้ว รอเพื่อนเดินตามมา ยิ้มให้กำลังใจออกแรงอีกนิดอะไรเงี้ยแต่เราไม่พูด ยิ้มอย่างเดียว เนี่ยแหละ ผู้ที่ถึงเป้าหมายในธรรม แล้วก็ใจมันจะเป็นแบบนี้ มันก็จะให้กำลังใจด้วยรอยยิ้ม ด้วยเมตตาแต่ไม่พูด กับคนที่เดินตามมา แล้วคนที่ เข้าสู่ธรรม หรือถึงเป้าหมายในธรรมแล้ว เขาจะอยู่ด้วยความเมตตาตลอด แต่เมตตาไม่ได้แสดงออกแบบ ต้องออกแบบโลกอ่ะไม่ใช่ มันออกแบบมีใจมีรอยยิ้มมีแววตาที่เป็นมิตร แค่นั้นเอง ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ ใครทำได้ถึงตรงนี้ก็ทำต่อไปเลย ใครยังไม่ได้ ก็สังเกตดูที่มีอีแอบอยู่ อีแอบที่อยากจะเหนือเขา อีแอบที่อยากจะ อวดอ้างความดีมันอีแอบทั้งนั้นอ่ะอันนี้เราไม่ได้บอกว่า มันเป็นกิริยาที่ไม่ดีนะ คือคนที่ยังเข้าไม่ถึงเป็นอย่างนี้ทุกคนแม้กระทั่งเรา ที่เข้าไม่ถึงก็จะเป็นอย่างนี้หมด ก็ต้องค่อยๆแก้เอานี่ไงอีแอบแสดงอีกแล้ว ให้เราแก้เอาไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจ เส้นทางนี้ทุกคนต้องผ่านหมดแล้ว พอเราจับโกหกมันได้สักทีหนึ่งนี่ไงอีแอบกำลังแสดง เราก็ไม่โง่แล้วครั้งที่สอง หรือครั้งที่สองยังโง่อยู่ก็แก้ไปครั้งที่สามก็จะไม่โง่ เราอย่างสมมุติ เราเริ่ม เข้าใจธรรม แต่พอเริ่มเข้าใจธรรม ไอ้ความอยากที่จะรู้ธรรมต่อไปเนี่ย มันก็จะ พยายามพร่ำบ่นสิ่งที่ตัวรู้อะ ออกมา แต่ไอ้สิ่งที่พร่ำบอกที่ตัวรู้ออกมาเนี่ยมันเป็นความอยาก นะอยากจะบอกสิ่งที่ตัวเองรู้ นี่ไงอยาก ถ้าเราไม่เห็นตัวอยากตัวนี้มันละเอียด เราก็ ยืนอยู่บนความอยาก ก็คือตัณหาโดยไม่รู้ตัว มันซ่อนอย่างเงี้ยมันซ่อนตามติดเลยอ่ะ
อืม
แล้วอย่างโลกเนี่ยเราทำอะไรได้เนี่ย เราทำได้เราก็อยากจะให้เพื่อนฝูงได้เห็น ได้ เชียร์อย่างเงี้ย ใช่ไหม รู้ไหมไออาการอย่างเงี้ยที่ต้องการให้เพื่อนฝูงเชียร์อย่างเงี้ย โลกธรรม
โลกธรรม
เนี่ยแค่นี้เอง แต่โลกเขาสนุก แต่สนุกแล้วทำให้เราติด เราก็เลยจะติดกิริยาแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราทำอย่างเงี้ย แล้ว ให้โลกเขาได้ประโยชน์ เราก็มีแต่รอยยิ้ม มีแต่รอยยิ้ม รอยยิ้มยังไงให้กำลังใจที่คนที่ยังมาไม่ถึง แล้วมันไม่ติดกับผลงานของตัวเองเลย เมื่อไม่ติดกับผลงานตัวเอง มันก็ไม่ติดใจกับผลงานตัวเองที่จะไปเอาโลกธรรม มันกลับไปมองคนที่ยังมาไม่ถึง ให้รอยยิ้มให้กำลังใจเขา คือเห็นอกเห็นใจ เมตตาอัปปมัญญาตัวเองก็จะออกมาตลอด มันออกด้วยเมตตาอัปปมัญญาทั้งนั้น อัตตาตัวเองก็ยิ่งเล็กลงเล็กลง เห็นไหมมันมองสวนทางกับโลก เนี่ยถ้าเราสวนทางกับโลกได้ทุกกรณี ไม่ต้องถามหามรรคผลนิพพาน มันก็สวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ จนกระทั่งหมดลม มันก็วางขันไปเลย นะถ้าเดินแบบนี้ ก็ เขาเรียกว่าไม่เอาธรรมมาอยู่ในใจแล้ว ก็เข้าใจมันหมดแล้วก็ใช้ปัญญาเดินอย่างเดียว นี่ไงวางธรรม
ไม่ยึด
นะวางธรรมแบบไม่ได้วาง
ใช่
ก็รู้แล้วอ๋อใช้ปัญญาเดินแต่ธรรมปล่อยเลย
อืม
เข้าใจนะไปวางธรรมตัวเนี้ย มันยาก ถ้าคนยังติดโลกอยู่โลกธรรมยังวางธรรมไม่ได้ แต่ถ้าคนเข้าใจแล้วมัน ไอ้ธรรมตัวนี้ก็ทำให้เราเข้าสู่มรรคผลนิพพาน แต่เราก็ไม่เอาธรรมเป็นสาระแล้วเอาปัญญาญาณเป็นสาระ เข้าด้วยปัญญา น้อยงงไหม นะเข้าด้วยปัญญา วางธรรมไปเลย นะไอ้ปัญญาญาณตัวนี้ก็คือ ทำไงให้เมตตาอัปปมาณญาออกมาตลอด เมตตาอัปปมาณญาจะออกมาตลอด ก็ต้องเห็นอกเห็นใจชาวบ้านก็พี่เขายังทำไม่เป็น ทำอะไรไม่เป็น ถอยหลังความอยากและไม่อยากแค่นี้เอง เห็นไหมมันอยู่แค่เนี้ย ถอยหลังทั้งความอยากและความไม่อยากของตัวเอง ก็ถอยลงมาแต่เงื่อนสำคัญคือต้องมีสติคอยจับด้วย ความอยากกูโผล่แล้วความไม่อยากกูโผล่แล้วต้องให้เห็นตรงนี้ชัดๆ เมื่อเห็นความอยากโผล่ หรือความไม่อยากโผล่เราก็ถอยได้ แต่เราไม่เห็นว่ามันโผล่ทั้งที่มันโผล่หางแดงโล่แล้ว ยังไม่เห็นก็เรียกว่ายังอึดอัดอยู่ก็ยังต้องโง่ต่อไป แต่การที่จะมาเห็นความอยากและความไม่อยากมันโผล่มาเนี่ย เราต้องทานศีลสมาธิต้องคล่องแล้ว ใจที่ต้องเปลี่ยนไปด้วยทานศีลสมาธิ อริยสัจต้องคล่อง ต้องเห็นกองรูปเป็นสมุทัยทั้งสิ้น แต่เห็นแค่นี้ละลงแล้ว ไม่ใช่ไปหลงเชิดชูกองรูปอยู่ เห็นกองรูปเป็นสมุทัยแต่ใช้ประโยชน์ได้ก็เอาไว้ใช้ แต่ห่างๆหน่อย นะเพื่อเรายังมีอัตตา เราก็ต้องใช้กองรูป มันบังคับเลยเมื่อเรามีอัตตา อัตตาเราวางไม่หมดอะเราต้องใช้กองรูป อัตตาเราจะหมดตอนไหน
ดับขันธ์ <chuckles> ดับ
ฮะ ดับขันธ์แล้วมันจะดับขันธ์ด้วยอะไร
ด้วย ความเข้าใจทั้งหมดแล้วก็ เมตตาที่อัปปมัญญา
เมตตามันจะมันหมุน
ใช่
มันหมุนเข้ามาด้วยความเห็นอกเห็นใจชาวบ้าน ใจชาวบ้านเมตตาประมาณญาก็หมุนครับ ขันธ์ก็จะเล็กลงเล็กลง เห็นไหม แค่นี้แหละพอเล็กลงจะดับเมื่อไหร่ไม่รู้ แต่เมื่อเราหมดลม คือไม่ใช้ธรรมชาตินี้แล้ว มันก็เรียกว่าดับขันธ์ เมื่อดับขันธ์แล้วมันก็หมดปล่อยหมด เนี่ยก็จะอยู่สบายอย่างเงี้ย คืออยู่ด้วยรอยยิ้มให้กำลังใจชาวบ้านเขาตลอด แต่ไม่ใช่อยู่ก็ด้วยรอยยิ้มที่กูได้เปรียบมึง <laughs> ไอ้นั้นก็เรียกสยะยิ้ม เนี่ย ไปเทศกี่วันกี่วัน ถ้าลงร่องนี้แล้วมันก็ไปแค่เนี้ย นะแต่มีอะไรอยากรู้อีกล่ะ
ไม่มีอยากรู้
ฮะ
ไม่มีอะไรอยากรู้แล้ว มีแต่รู้
ไหมใช่ไหม
อยากแล้วแต่อยาก
ถอยความอยาก
มันก็อยู่แต่เมตตา ใช่ไหมถ้ามีเมตตาอัปปมาณยาตลอด ความอยากมันจะหายไป ความไม่อยากมันก็หายไป เห็นไหม สองตัวนี้มันจะหายไป แต่เมตตาอัปปมาณยายังไม่เกิด ยังไม่หมุนเข้ามาข้างใน ถ้าอยู่ข้างนอกเมื่อไหร่ มันมีแต่ความอยากกับความไม่อยาก ก็สอนได้แค่นี้ละ แอร์ทันไหม ทันไหม
ไป
ไก่ มีอะไรไหม
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะหลวงพ่อบอกเมื่อกี้
ไม่มีก็คำเทศวันนี้ก็ คงจบอย่างเงี้ย อยู่ที่ทำทั้งนั้นเอง ทำกันเอง นะ แต่วันนี้จะขึ้นไปฉันข้างบนแล้วนะ อยู่ที่ว่าจะจัดกันยังไงก็ตกลงกันเอง พระไม่ยาก เอานะ วันนี้เอาแค่นี้
อ่า
สาธุ